รู้ก่อนก็หายได้อาการมะเร็งต่อมลูกหมากครับอาการผิดปกติที่เป็นสัญญาณของโรคต่อมลูกหมากโตส่วนใหญ่ครับเกี่ยวข้องกับปัสสาวะซึ่งสามารถสังเกตอาการผิดปกติจากปัสสาวะได้ครับผม 1ครับผมปัสสาวะนานปัสสาวะขัดลำของปัสสาวะอ่อนแรงหรือไม่ก็ปัสสาวะเป็นหยดๆครับผม 2ครับปวดปัสสาวะบ่อยๆกว่าปกติครับผม 3ครับตื่นขึ้นมากลางดึก ดึกๆครับเพื่อปัสสาวะบ่อยขึ้นครับ 4ครับรู้สึกเจ็บปวดครับเวลาที่เราถ่ายปัสสาวะครับ 5ครับบางรายครับที่มีอาการรุนแรงอาจมีเลือดปนออกมากับปัสสาวะได้นะครับถ้าเรารู้เราก็ควรรีบไปศึกษาปรึกษาแพทย์จะดีที่สุดครับผม